จะมาจอบนี่ ไปเลย ออกไปเลยนะ ออกไป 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 คือขาปูมา กินหญ้า หนูหายหรือยังลูก ลองท้องผูกอะ อึให้แม่ดูหน่อยแล้ว หายหรือยัง ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหม มันตัวอะไร <laughs> มันสิเดิน มันสิเดินยัง มันจะไปไส <laughs> หมาผีบ้า บ้าพลังอ่ะ จะไปหาน้องอีกแล้ว ไปหาน้องอีกแล้ว น้องหมาจิ้งจอกตัวนั้น เน่เน่ อย่าทำอะไรน้องนะ เน่เน่ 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 มานี่ เน่ มาเร็ว ไปฉี่ใส่อีก <laughs> กวนโอยมากเลย ไปกวนน้อง หน้าตาหน้าแหลมๆ เหมือนหมาจิ้งจอกเลยอะ มาแล้ว มาแล้ว วิ่งหนี วิ่งหนีดิ ชิตัน เรียกไม่ได้ วิ่งมาหา ปล่อยให้เป็นภาระของแม่ในการอาบน้ำหมาแต่ละตัว อย่าเชียวนะ หยุด นั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆ แล้วก็โดดแม่กดนะ บอกก่อนนะ ตีนเปื้อนมากเลยเนี่ย ดู เปียกทั้งตัวเนี่ย เปียกทั้งตัวเนี่ย อยากกระโดดใส่เรา ยิ้มหวานแล้วลูก ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน หนูก็อารมณ์ดีเกิน หนูก็อารมณ์ดีเกินไป เผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้ เป็นรอยกระโดด หยุดนะ อย่านะ ไปกลับบ้านเถอะ แม่เหนื่อยแล้ว ไป ที่ไหนจะไปโผล่ทางนู้นได้หนุน น่าจะไปอึมา ริมรั้วเลย เน่ มาแล้วลูกมา แม่ไปหาเขา เน่เน่ มากลับบ้าน ร่างกายกำยำ <laughs> จุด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  เปียกซะยิ่งกว่าเปียก นี่ก็หมาจิ้งจอกเหมือนกันนะเนี่ย หมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอก โอ้ คาปู แม่เจ้า คาปูมานี่ คาปู คาปู มานี่สิ โอ้ my god คาปู แม่เห็นหนูแบบเผินๆ หนูไม่คิดว่าหนูจะเลอะกว่าเพื่อนเลยเนี่ย โอ้ my god คาปู แต่ละตัว หนูไปทำอะไรมาน่ะ โอ้โห ตาย โอ้ <laughs> สูคือเต็มที่แท้ เอานั่งลงดิ นอนลงดิ นอนลงดิ นอนลง นอนลง โชว์สิ โชว์ตัวสิ โชว์ตัวให้โลกรู้สิ นอนลงไป นอนลงไป คาปู นอนลงไป นอนลงไป บอกให้นอนลงไปไง นอนลงไป โอ้ นี่แหละคือพี่คาปูของแท้ ของแท้ครับ ไอ้อ้วนเอ้ย สภาพ โอ้ย สกปรกเอ้ย สกปรกเนี่ย นี่ก็เหมือนกัน เน่เน่ ดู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 ตูดมันดู มาแล้วกลับบ้าน ไม่ได้ไปแล้ว มาเร็ว ไป ไปล้างขา เน่เน่จะไปกวนน้องที่เป็นหมาจิ้งจอกอีกแล้ว มันเป็นหมาจิ้งจอกจริงๆนะทุกคน เน่เน่ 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 แล้วไล่น้อง น้องวิ่งหนี เน่เน่ เน่เน่ ลง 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 อย่าไป ชิตัน พวกแกหมาหมู่ ลง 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 คาปู คาปูปะ พวกนี้หมาหมู่ชิบหายเลย น้องตัวเล็กๆเองอ่ะ นี่ก็วิ่งไปกับกวนหมาโรงเรียนเมื่อกี้ เกือบไม่ออกมาละ ติดสาว นู่น มุมนู่น มีหมาติดสาวอยู่ตรงนั้น นอนอยู่ตรงนั้น เป็น 10 ตัวเลย โอ้ย วุ่นวายมากเลย พามาว่าจะออกกำลังกายเต็มที่ ไอ้คาปูก็จะไปรวมกับหมา กลุ่มนั้น เลยต้องรีบพากลับ เนี่ยให้ดูก็มาไล่หมาจิ้งจอกออกไปนอกโรงเรียนอีกไม่รู้ น้องจะอันตรายหรือเปล่าเนี่ยน้องออกไปข้างนอกแล้ว กลัวน้องโดนรถชนอะไม่รู้จะไปหลบที่ไหนอะ ว่าสาวใส่บูทเนี่ย ตัวเนี้ยตัวดี นางตัวดี ไล่น้อง โอ้โห สภาพ สภาพหนูเหรอ โอ้ยอันนี้ก็อีกอย่างบ่ สักหน่อยเถอะ พากันอะไรซน อยู่ด้วยกันแล้วเป็นหมาหมู่ ไปไหนเราก็ไม่รู้เนี่ย หมาจิ้งจอกตัวนั้น มาเร็วๆเน่ เน่เน่มาเร็วๆเน่เน่ เน่เน่ มาเลย ไม่ยอมมา ลีลากลัวเราพากลับบ้าน